แดดร้อนนะครับ ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนั่งอยู่ร่มนี่แหละ จะมาดูมะพร้าวนะครับ มะพร้าวเขาปลูกกันยังไงนะครับ ให้มันโตเร็ว ผมก็ดูมาหลายวิธีนะครับ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับ บางคนปลูกเอียงปลูกอะไรก็ช่างนะครับ ปลูกเอียงปลูกอะไรก็ช่างนะครับ ใส่เกลือให้ดินมันกร่อย ว่าอย่างนั้นมันจะได้โตเร็วใส่ปุ๋ย นี่คือมะพร้าวที่ผมเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ผมซื้อมาพร้อมกันร้านเดียวกัน แล้วก็ปลูกพร้อมกัน ใช้วิธีเดียวกัน ปุ๋ยคอกรองก้นหลุม แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีพร้อมๆกันรดน้ำพร้อมกันนะครับ มาสังเกตดูนะผมมานั่งสังเกตดูนะครับ นะมันจะต่างกันนะ ซื้อหมดทั้งหมด10ต้นนะครับ มันจะมีต้นหนึ่งนะสองต้นฝั่งโน้นนะที่มันจะโตกว่า แล้วก็มีในร่มนะในร่มเนี่ยดูเลยนะครับ ดูความแตกต่างเลยนะในร่มเนี่ย ในร่มนี้3ต้นนะครับ ดูความแตกต่าง ผมก็เลยมาคิดนะครับ มาคิดว่ามันก็ทำเหมือนกัน ปลูกเหมือนกัน รองก้นหลุมเหมือนกัน ใส่ปุ๋ยพร้อมกันนะครับ แล้วก็รดน้ำพร้อมกัน แล้วคราวนี้ไอ้5ต้นนี้นะครับ5ต้นนี้ทำไมไม่โต เหมือนกันเลย5ต้นไม่โตนะครับ ไม่โตเท่าไหร่ แต่ไม่ตายนะครับ ก็คือสรุปนะครับ สรุปเท่าที่ได้นะครับ ก็คือ5ต้นนี้จะโดนแดดทั้งวันเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะโดนแดดได้เห็นไหม แต่2ต้นนั้นนะครับ มันยังจะพอมีร่มจนถึง 2-3 โมงเช้านะครับ แล้วก็แดดใบอาจจะโดนได้อยู่นะครับใช่ไหมมันก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะครับ คือสรุปก็คือมันต้องมีร่มช่วยมันด้วยช่วงแรกๆอาจจะทำเป็นร่มอะไรบังก็ได้นะครับ มาดูเห็นเลยนะครับ ชัดๆเลยนะ เนี่ยนะครับ รุ่นเดียวกันนะ แล้วมันมีร่มขนุน แล้วก็ร่มมะกรูด แล้วก็ชายคาบ้านด้วยนะครับ นี่ประมาณเนาะบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ยังร่มอยู่เลย สวยเลยนะครับ สวยเลยทั้งที่ดินนะครับเนี่ยดูหญ้าบริเวณโคนต้นเห็นไหมมันตายเองนะ มันตายเองนะ ดินประเภทไหนคิดดูแล้วกันนะครับ แต่3ต้นนี้ไปได้สวยเลยนะ ไปได้สวย พอๆกับต้นโทษนะ พอๆกับต้นนั้นเลยนะ ต้นที่อยู่ในร่มที่ใกล้ๆร่มนะครับ ก็คือสรุปช่วงแรกๆนะครับ ผมว่าปี2ปีแรกน่าจะทำร่มให้นะครับ ประเด็นสำคัญ คือบางคนก็บอกว่าไม่ต้องตัดกิ่งแห้งอะไรเนี่ยนะครับ ไม่ต้องตัดกิ่งแห้งอะไรออก ผมก็ตัดนะ อันนี้มันแห้งใหม่อีก เนี่ย ผมตัดทุกกิ่งเลยนะ เพราะว่าคนทางไกลก็บอกว่าถือเคล็ดไม่ให้มีใบมันแห้งนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเหมือนกันทุกๆต้นเลยนะก็เหมือนกันนะครับ ก็คือสรุปนะครับ ปลูกมะพร้าวโตเร็วก็ต้องมีร่มให้ด้วยนะครับ ช่วงปีแรกนี่ผมว่านั่นสำคัญนะครับ